ท่านผู้ชมนะคะก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ผู้ใดมาอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มาจังได้ เอาคุณยาย
จังไดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแตาใสน้อมานี่
โอ้ยมาแต่พุ่นละทางในบ้านพุ่นละก็เลยว่าสิออกมาทุ่งนาจ้ะ
บอก โอ้มาทางพี่ย่ามันจังแจ้ง อ่ะ ทางมาอัน เป็นยังไง เมื่อวานพากันเอาตำเล่าไหม
โอ้วันนี้ บ่ได้ตัวใดล่ะเมื่อคืนนี่
ไงนั่นนะไปเบิ่งกันดูเจ้าไปเบิ่งกันดู เพราะว่าอยู่ในกล้วยมันบ่ค่อยชัดนะยาย
อ๋อ
แต่ว่าอันอยู่ในแตงโมนี่ มัน ชัดอยู่เด้ ชัดบ่เจ้าว่า
สาม สามอะไรสามสาม สามสามหกบ่
สามสามหกค่ะ
เออสามสามหกสามสามเก้าก็ว่าได้เนาะ
จับอันจับอันปิงปองได้สามหก
อ้าวตรงกับอันนี้บ่
แมนมันจังมาตรงกันคักจังวะ
อ๋ออันนี้เลขหกบ่นี่ก็ได้
ค่ะ
โอ้มันก็สิบ่ออกเลขหกงวดก่อนนั่น
ยายสิมาขอโชคอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ก็สิมาขอโชคนำอยู่แล้วก็ ของของยายก็มีคือกันเด้อ
อ๋อยายมีเลขแล้ว
ของยายก็มีกันแต่ว่าสิเอานำอันเจ๊ตังซะก่อนก็ได้
อืม โอ้มาหอดมาถึงแล้วสิไหวปูกันแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเด็กคุณยายถูก
อ๋อจุดธูปซะก่อนแม่นบ่
มาหอด จุดธูปเก้าดอก
เห็นงวดก่อนว่าเข้าแม่นบ่
เข่าอยู่เด้ หกสาม
อืมใช้ไม้ขีดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟแช็กให้ยายก่อนพี่น้อง คุณยายเพิ่นมาหน้า
งวดนี้สงสัยมาสามสามหก
ยายมานาบ่แม่นคิดหอดยายนดบ่น้อ
ตัวนี้น่ะ อืมศูนย์เนาะหนึ่งศูนย์ เป็นเป็นคล้ายๆเลข
เบิ่งบ่ออกตัวแรกค่อย
อันเลขเลขเลขศูนย์อยู่ตรงข้างล่าง
ตัวแรกเบิ่งบ่ออกคุณยาย
เป็นหนึ่ง ไหน เดี๋ยว
มาหอดมาถึงแล้ว
เดี๋ยวดูจุดนะ
ถือว่าเอ่อเพิ่นมาเยี่ยมเจ๊ตังนี่ละพี่น้องอยู่ทงหน้าเพราะว่า จะจะได้ยินข่าวว่าเลขเขาเนาะ
เลขเออได้ยินข่าวว่าเลขเขาก็เลยสิ
พี่นักกะละมังยายนี่นี่นี่
สิมาอันเอามาเสี่ยงมื้อแลงนี่นะซื้อมื้อแลงนี่นะลาว
เอาสิมามามาขอตำเล่าวพ่อแม่นบ่
ขอตำลาวพร้อมแล้วก็สิเอาตำลาวมาให้พร้อม
จุดสะก่อนพี่น้องเพราะว่าลมมันแรงเนาะยาย
จ้า
สวัสดี เอฟ ซี นะคะทุกทุกท่านนะคะที่อยู่ในทั้งคลิปแล้วก็ คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ในไลฟ์สดเนาะตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะพอดีแอดว่าจะไลฟ์ให้ เอฟ ซี เบิ้งนะคะแล้วก็ผู้ใดที่บ่ได้เบิ้งเมื่อคืนนี้ ถ้าพี่น้องเพิ่นไหนอยาก เสี่ยงโชคตำเล่าเนาะ นะคะ
จ้า เอาเด้อ สาธุ
ทองเพิ่นกสิมา
ลูกหลานขอหวยตำลาวมื้อแลงนี่เด้อขอให้ ออกตามธูปที่เพิ่นจุดได้เมื่อคืนนี้เด้อจ้าเด้อเอา เซียนทองก็สิมาเสี่ยงดวงนำเพิ่นมื้อนี้ล่ะมื้อแลงสิซื้อตำลาวจ้า
ถ้า ค่ะ อ่ะรอดู
ขอให้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาเพิ่น
เจ้าให้เจ้าหน้านี่มันไผแน่คุณยายอะไรนะ
คุณยายหนุด
ยายหนุดยายทุ่มมาเจ้ากกเงาก็สิเป็นเมื่อวานนี่ข่อยว่าพี่ว่าตาจันวันไหมตาจันคำเศร้าเนาะ
เออยาย บ่ คำเช้ากับนางทุมาต่อมากับแม่อีป้าเพิ่นเสียไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิมามาจำอยู่ไร่นานี่ล่ะ
อืม
ก็ขอนำเพิ่นโชคลาภเนาะก็ได้ไปแล้วเนาะงวดน่ะงวดก่อนน่ะ
ค่ะ ว่าสิเฮ็ดศาลตายายให้เพิ่นอยู่ได้ยาย
ห้าสามห้า เออก็ดีอยู่
เพราะว่าแต่ว่าหักให้เลขเขาสักก่อน
ถ้าถ้าเพิ่นให้ถูกเออให้เลิกเลขถูกอีกอะ
คันอยากได้เนาะ
เออให้ให้เขาเอางวดให้เขาอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะ
ถ้าเพิ่นอยากได้ แต่ว่างวดนี้ขอสักก่อนเนาะ นะคะ
อืม
ขอสักก่อนมื่อนี้คุณยายจะขอเป็นตำไทยหรือตำลาว
เอาตำลาวค่ะมื้อนี้
โอ้
ตำลาว
สิ สิจุดธูปหรือว่าจะจับปิงปอง
อ๋อจับปิงปองเอาจุดธูปแล้วสิขอจับปิงปองเอา
อ๋อ อ่ะ
เอาเด้อ
นะคะท่านผู้ชม
อันนี้บ่
งาน
เอาเห็นว่าตำลาวถ้ามันสิออกตัวเดียวกันก็ให้ได้ตัวเดียวกันถ้าว่าออกตัวอื่นก็ให้ปรากฏขึ้นมาในตอนที่จับนี่แหละค่ะ
โทรศัพท์เขายาย
บ่เป็นหยังดอกของยาย
เดี๋ยวรอดูนะคะเซียนทองนะคะวันนี้เดินทางมาหาเจ๊ตังอยู่ที่บ้านสวนนะคะ ฮะ เลขอะไรคะ
หนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งพี่น้อง เลขหนึ่งค่ะ
เอาเดี๋ยวจับอีกนะตัวที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้ย่ายกขึ้นไม้ก็ได้ เดี๋ยวสิถ่ายรูปพร้อมนะ มันจังสิพอได้ยูเทิร์นหนึ่งสองสามเดี๋ยวเด้อข้างนี้ก่อน หนึ่งเดี๋ยวนะ โอเค
ได้หนึ่ง
เลขหนึ่ง
เส้นทองหาได้หนึ่งเอาตัวที่สองเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตัวที่สอง
เจ็ด
เลขเจ็ด ป้าเจ้าคือตรงกับอัญญางาแท้
บ่
แม่นเดี๋ยวเด้อนะเดี๋ยว ย้ำมาใกล้ๆในเลขนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค อ่ะ
เอาเอาสามตัว
เอาสาม
เออสองตัวน่ะคือหนึ่งเจ็ดนะคะถ้าจะเอาตัวที่สามก็ถ้าใครชอบสามตัวก็เอาที่สามลองดู
อ๋อ
เพราะว่า อยาก
อันนี้คือเอาเอาเอาล่างหรือเอาบนเมื่อกี้
สิเป็นล่างเป็นบนก็ได้ก็แล้วแต่เพิ่นจะเอาไปเล่นเนาะเขาจะเอาสามตัว
อ๋อเจ้าสิจับแค่เอาสามตัวพอให้หมุนเอาสิแม่นบ่
เออ เออหมุนเอาเอาสามตัวเพราะว่า ถ้าเกิดมันเข้าสามตัวคนมันก็รวยเร็วเนาะ
ค่ะ
ตัดเอาเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าจะแถมตัวหนึ่งเข้าไปเป็นสามตัวเด้อค่ะเด้อ
อ๋อแสดง เอาแบบรวยเร็วตัวนี้
เอาขอให้ปังๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮือนเจ้าซาน
หืม เลขอะไรคะท่านผู้ชม
ห้า
เลขห้า
หนึ่งเจ็ดห้านะถ้าพูดถึง
หนึ่งเจ็ดห้า
ตัดหน้าตัดหลังเด้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาสามตัวมาเรียงกันจับให้นะ
หนึ่งเจ็ดห้า
ค่ะ อ่ะพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้นะคะเซียนทองเดินทางมา หาเจ๊ตังอยู่ทุ่งนานะคะ เพิ่นเลยมาไหว้ปูองค์ดำนะคะแล้วเพิ่นว่าจะขอตำเล่าน้ำแน่
เลขหนึ่งคือมีซ้ำ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาได้ยินว่าตำเล่ามันเขาเก้าสามเนาะยายเนาะ
เด้อ จ้า
ก็เลยว่าอยากขอโศกน้ำเพิ่นว่า อ่ะ เดี๋ยวดูของเซียนทองนะคะท่านผู้ชม โอ้ถ้าแม่นเขาดูดูนี่สิผู้ใดมาดู
โอ้ยถ้าเขาดูก็สิมาดูให้เพิ่นล่ะให้มันเฮงซะก่อนเด้อค่ะเด้อ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปก่อนนะพี่น้อง
ห้าหนึ่งเจ็ด
ฮะ ตัวไรเซียน
นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะ โอ้ตอนนั้นน่ะจับได้นั่นก็เนาะหนึ่งเจ็ดเนาะ
ฮะ หนึ่งเจ็ดทีแรก
เออหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ถ้า
แบบไร
ที่แรกกันหนึ่งเจ็ดเนาะตัดไปตัดมาเด้อค่ะเด้อเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคเนาะค่ะเนาะ
โอโอเคค่ะหนึ่งเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ดห้าอ่ะโอเค
เอฟ ซี เอาไปลองดูนะคะ ค่ะเอา เมื่อนี้ได้หนึ่งเจ็ดหาลาวเด้อค่ะเด้อ
ตำลาววันนี้
ลาว ค่ะตำลาว
ถ้าแม่นว่าเขาสามตัวนี้เฮ็ดจังไดยาย
ไม่เลขสามตัวนี่ก็
เอาผลไม้มาไหว้บ่เฮ็ดจังได
ผลหมากรากไม้เต็มเลยนะคะจะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะเด้อสาธ
ผลไม้เก้าอุย่างเนาะ
เออ
นะคะค่าสามตัว
เอาเซียนที่ฝากอัน
เดี๋ยวนี้มาพี่เนี่ยมันห่อน
เลขอันอันอันของของของเซียนทอง ส่วนตัวเด้อค่ะเด้อเพราะว่ากำลังสิไปซื้อพอดีก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืดมันมืดเนี่ยมา
ก็เลยเขียนมาพอดี
เอออ่ะ
แจ้งบ่
โอ้มันมันเป็นเงาห่มเนาะมันเลยมันเลยบ่แจ้ง
เอาสิเนาะเอาสิเนาะ
บ่บ่มันนี่เนี่ยมันมันมันเงาอันนี้
แล้วจะอะไรแจ้ง
มามามาเอามาพี่เฮา เอามองไม่เอามองนี่มองนี่คือสิแจ้งอยู่เซียน นี่แล้ว นั่งอยู่ตะแคงนี่โอ้อันนี้ก็ได้ได้ป่าวะ
แจ้งบ่
มันมืดเนาะ
เอาตัวตัวมาซะมาทางนี้กันเนาะ
อ๋อแจ้งแล้วบัดนี้
เออ
อ่ะ ว่า
ได้ไปแล้วเนาะ เซียนอันเซียนทองจับลูกปิงปองได้
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้า
ค่ะ
เอาไปลองเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ
ตำลาว
แล้ว ลาวตามลาววันนี้วันที่ที่หก
ค่ะ
พฤศจิกา ให้ปังๆให้แม่นๆให้ถืออยู่เลยงวดก่อนก็ถืออยู่เมื่อกี้นี่อันนั้นของเซียนทองเนี่ยได้มาห้ากับหกมันก็เข้าห้าสามเนาะสามห้าห้าสามแล้วก็หกหกสามเนาะ
เคยถืออยู่บ่ตำลาวเซียน ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เซียนทองได้แล้วเสียงฝันเมื่อคืนนี่นั่นกำลังสิไปซื้อพอดีว่าสิไปซื้อน้ำเจ้ามือเขาเจ้าก็เลยเขียนมาอยู่นี่ค่ะ
โอ้กำลังจะไปซื้อ
ของส่วนตัวของเซียนทองนะไม่เกี่ยวกับใครนะคะ
เดี๋ยวงวดแรกงวดเมื่อล่าสุดนี่ห้าสามสามห้าบ่
ใช่หกก็เข้ามันมันมัน
โอ้เลขเลขวิ่งตัวไหน
เลขวิ่งน่ะมาห้ากับหก
แล้วงวดนี้ตัวไหนคะเลขวิ่ง
งวดนี้น่ะคิดว่ามาหนึ่ง
เอาเจ้ามาจับปิงปองเจ้าก็ได้หนึ่งติ
ใช่ได้หนึ่ง
ปา
ถ้าถ้าถ้าจะไม่ให้ผิดหวังให้รูดหนึ่งนะคะเด้อ
อื
อันนี้คือของเซียนทองส่วนตัวเอาไปลองเบิ่งนะคะเด้อ
เลขอะไรบ้างนะคะอันนี้
อันนี้น่ะ หนึ่งสามกลับให้ด้วยหนึ่งสามสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ถ้า จะให้ไม่ให้ผิดหวังให้รูดเลยหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้าบางทีตัวเจาะมันก็ไม่เข้า
อ๋อ
อยากให้รูด
ถ้าสายรูดไม่ผิดหวัง
ถ้าสายรูดไม่ผิดหวังนะลาวนะคะวันนี้
ก็คือถ้าตำลาวรูดหนึ่งไปเลย
ค่ะ
โอ้นะคะ
งวดก้อนนะมาหาเนาะมาหากับหกถ้ารูดก็ได้หมด
อืม
ได้ทั้งล่างทั้งบน
อันนี้คือตำลาว
ตำลาวอันนี้อันนี้ของเซียนทองกำลังสิไปหาซื้อนะคะเด้อ
อันนี้ แล้วก็จับปิงปองเมื่อกี้ได้
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ห้า
ห้า จะสองตัวนี่จะเน้นตัวไหนเซียน
ถ้าถ้า ถ้าตัดไปตัดมาก็เอาถ้า เน้นนะให้เน้นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าอันนี้ของ
สามตัว หนึ่งเจ็ดห้า
อืม ใช่ เออนั่นน่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้ของเซียนทองอันนี้น่ะเซียนทองโดยส่วนตัว
ของเซียนมี หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแต่ว่าเซียนนี่จะย้ำตัวนี้แน่นอนบ่
ใช่ ค่ะ ค่ะอยากให้ให้ย้ำตัวนี้แน่นอนแล้วก็ให้รูดนะคะเด้อ
ก็บ่หลายเด้อพี่น้อง
ค่ะรูดกับ
เซียนเพิ่นบ่ให้หลายเด้อ
ค่ะถ้าถ้ามีทุนให้รูดนะคะเด้อ
อืม
งวดก้อนนั้นห้ากับหกแต่ให้งวดตัวเดียวนะงวดนี้นะ
ค่ะ
หนึ่ง
อ่ะพี่น้อง
ลองก็ลองสาม
ค่ะพี่น้องเข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องนะคะเซียนทองเพิ่นเดินทางมามื้อนี้นะคะคือบ้านเพิ่นบ่ไกลนะคะเจ๊ตังย่างขามฟังไปก็เจอบ้านเซียนทองพอดี มื้อนี้เพิ่นมาหาเจ๊ตังครั้งแรกเพิ่นยังบ่เคยเห็นดอกว่า มีปูอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนก็เคยมาเล่นอิหยังนำกันอยู่แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เลยเห็นอันปูก็เลยมา
ค่ะมาจับปิงปองให้จ้า
จับปิงปองเพราะว่าเซียนทองเพิ่นก็ เอาตำลาวอยู่แล้ว
ค่ะ
งวดที่แล้วเขาสามหาหาสาม
สามห้าห้าสามหกสาม
บัดนี้มาจับปิงปองอีก
อืม
เข้าตรงกันกับเลขที่เซียนทองถือมาในกระดาษนี่คือเพิ่นเน้นหลุดหนึ่ง
จ้า หลุดหนึ่งได้หนึ่งก้อนเนาะ
ถ้าได้เอ่อพัฒภัยหลุดหนึ่งนี่บ่ผิดหวังแม่นบ่
คิดว่าบ่ผิดหวังนะคะพี่น้องเด้อลองๆเด้อค่ะเด้อจังใดกะถ้าผิดพลาดก็จะได้ขออภัยงวดต่อไปก็
ค่ะ ปิดเพลงแน่บุญธรรมปิดเพลงให้แน่
สิแก้ไขให้ แต่ว่ามาบ่อยอยู่ให้ตัวเด่นน่ะ
ปิดเพลงให้แน่
ถ้ารูดนะมาบ่อย
ปิดเพลงให้แน่ ปิดเพลงให้แน่ค่ะ
บ่ได้ยิน
มันเข้ากล้องไหม เอา คือบ่ปิดให้เนาะบานอ่ะพี่น้องเอ้ยเอาได้ยินแล้วบ่บานนี่
ปิดละปิดละปิดละ จ้า
เสียงเพลงเขาลืมไปไว้ติดลิขสิทธิ์แน่ๆเลยเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะก็สรุปตามนี้นะคะถ้าเป็นตัวเลขแนวทางของลาวนะคะ
ลาวค่ะนะคะวันนี้นะ
เข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะให้โชคให้หมานสุขุสุขคนอาจจะไม่ได้เขียนตัวเลขขึ้นหน้าจอนะคะเพราะว่าแอปถือกล้องอยู่ตอนนี้นะคะ
จ้า ค่ะ ค่ะ สิไปซื้อละเซียนทองอ่ะไปซื้อละเดี๋ยวนี้
ก็ ฮะ
เซียนทองสิไปซื้อ
สิไปซื้อ
ค่ะสิไปแทงกับเจ้ามือเขาพอดีออกแวะมาหาเจ๊ตังก็เลย
และ
แวะมาเบิงค่ะ
มั่นใจ
ค่ะ ก็เลยมาเบิงเลขปิงปองเพิ่น
มั่นใจที่สุดตัวใดเอาเม็ดเดียวเนี่ย
หนึ่งค่ะ
หนึ่งหยังถ้ามั่นใจตัวเดียวโคโล
ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสาม
อ๋อสามตัวนี้
ค่ะ ที่ที่มักไหม
หนึ่ง ค่ะ
แต่ว่าเขียนว่าสิไปซื้อนี่คือหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดที่จับเมื่อกี้นี่ก็จะเอาอยู่เพราะว่าตัวเองมาจับลูกปิงปองได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับตำราขอบคุณเสียทองหลาย ๆ ค่ะ
จ้าขอให้ปังๆเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ เอาเอาเอาลงสะก่อนตำเล่าหน่อยพี่น้อง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม